โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาจากตลาดนัดจตุจักรมาแล้วครับแล้วก็นี่ ได้ของมาครับเดี๋ยวเราไปดูว่าผมซื้ออะไรมานะครับพวกนี้ ของที่ผมซื้อมานะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับนี่ นี่ผมซื้อโหลมาใส่ปลานะครับอันนี้ก็คืออาหาร ปลากัดนะครับแล้วก็โหล อาหารนี่ยี่สิบบาทแล้วก็โหลนี่ ใบละยี่สิบห้าบาทนะครับ ใบละยี่สิบห้า นี่ซื้อมาสี่อัน ใบละยี่สิบห้าบาท ตืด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  ยี่สิบห้าบาท แล้วก็ ผมซื้อหินนะครับ มาด้วย หินสีดำนี่ หินสีดำนะครับ เอามาโรยในโหลปลานะครับแล้วก็ปลาที่ผมซื้อมาก็ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมเป็นปลากัดนะครับหม้อแต่ว่าเป็นสีแฟนซีนี่อันนี้ตัวแรกนะครับ นี่ขาวจั๊วะนะครับ ตัวแรกนี้ตัวละสี่สิบบาทนะครับ ตัวแรก ใส่โหลไว้ก่อนตัวที่สองนะครับนี่สีอะไรเอ่ย สี ขาวนะครับน้ำเงินแล้วก็ออกสีเขียวๆ คีบสีแดง อีกหนึ่งตัวนะครับสี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่สอง ตัวนี้สีส้มนะครับ สามสี สีส้มนะครับเขียวนะครับนี่ สีส้มมีเขียวมีน้ำเงินมีแดงนะครับ อีกหนึ่งตัวนี้ก็สี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเป็นตัวเมียตัวเมียของพันธุ์นี้นะครับเป็นปลากัดเดี๋ยวปลากัดหม้อไม่ออกกระถุงอีก เป็นปลากัดหม้อแฟนซีนะครับ ไอ้ตัวเมีย ออกสีส้มนะครับ ตัวสีออกเอ่อน้ำเงินเข้ม น้ำเงินเข้มตัวคีบสีส้มตัวนี้สิบบาทนะครับผม รวมทั้งหมดก็กี่บาทเนี่ยเดี๋ยวผมนับก่อน เอ่อปลาตัวละสี่สิบบาทนะครับสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาทแล้วก็อันนี้สิบบาทร้อยสามสิบบาท โหลใส่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อาหารปลา ยี่สิบบาทแล้วก็หิน ห้าสิบบาทหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยนะครับร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับบวกนี่อีกห้าสิบบาทเป็นสามร้อยบาทวันนี้ ก็หมดเงินไปสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมเอาหินไปล้างก่อนแล้วก็เอามาใส่โหลนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะโหลกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราดูหน้าตาของโหล ราคายี่สิบห้าบาทนะครับผม โหลราคายี่สิบห้าบาทนี่ เป็นแบบนี้เลย โอเค จริงๆแล้วมัน เอ่อโหลนี่มีมีมีสองแบบนะครับ ก็คือมีแบบที่เป็นซิลิโคนสีดำอันนี้สีดำนะครับ แล้วก็แบบซิลิโคนสีขาวสีใสๆครับ อ่า แล้วก็ถ้ามีฝาปิดก็เพิ่มอีกยี่สิบห้าบาท เป็นฝาปิดเป็นขอบ แบบมีขอบก็เพิ่มอีกยี่สิบห้าบาท ก็เป็นชุดละ ห้าสิบบาท ถ้าแบบเป็นมีฝาปิดนะครับ แต่นี่ผมเอาแบบโหลแบบธรรมดามาก็ยี่สิบห้าบาท สีดำกับสีใสราคาเท่ากันนะครับผม แต่ที่ผมว่างานเขายังไม่ค่อยดีนะ เหมือนเขารีบทำเห็นไหม เพราะว่ากาวมันยังเปื้อนเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย เหมือนยังไม่ทำงานแบบ ทำรีบๆครับ ไม่รู้มันจะจุหรือเปล่านะ ที่สองผมว่างานเขายังไม่ค่อยละเอียดนะ ผมว่ามันเป็นเหมือนว่าทำจำนวนเยอะๆเลยมันก็เลย เขาเรียกว่าอะไร มันก็เลยแบบไม่ได้เก็บงาน และราคามันก็ไม่ได้สูงมากเลยครับ อันละยี่สิบห้าบาทเอง เนี่ยเห็นไหมครับ กาวมันยังแบบ เป็นขอบๆออกมานะ นี่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะครับ กาวยังแบบเปื้อนออกมา เขาก็ไม่ได้เก็บงานอะไรให้เราเลย นะครับ เนี่ยกาวแบบเขาเรียกว่า มันออกมาข้างนอก นี่ เห็นไหมฮะ เพราะว่าเวลาเราเลือกตัวด้านหน้าร้านเนี่ยเขาก็มีแต่ตัวดีๆให้เราดูนะครับ แต่พอเวลา เราไปเอาเนี่ยเขาก็ห่อมาแล้วก็ขี้เกียจแกะนะฮะ นี่ สภาพยี่สิบห้าบาท โอ้แต่ก็โอเคอยู่ครับ ถ้าน้ำไม่รั่วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำยาสลายคลอรีน แล้วก็เอาหินใส่ ครับ เดี๋ยวล้างกันดีกว่า ผมก็ล้างแล้วนะครับ ล้างหิน ล้างหินด้วย เดี๋ยวเอาหินใส่ดีกว่า ดูที่หนึ่งกิโลจะพอหรือไม่นะครับ แต่เขาบอกพอนะ ไม่พอก็ต้องใส่ให้พอ ไม่พอก็ต้องใส่ให้พอ ผมว่าน่าจะพอนะ หินสีดำนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาปลา ปรับอุณหภูมินะครับด้วยการแช่นะครับ แช่ปรับอุณหภูมิ เพราะว่าในน้ำ น้ำที่เราใส่ไปมันเย็น มันเย็นนะครับ แล้วแต่ว่าในถุงเนี่ยมันอุ่น เดี๋ยวปลามันจะน็อกนะครับ ในถุงนี้มันอุ่น อันนี้เย็น แต่ว่าในแก้วในโหลนี่มันเย็น ค่อนข้างที่จะเย็น เราก็ต้องปรับอุณหภูมิปลาก่อนนะครับ สักสิบห้านาที แล้วก็น้ำนี่ น้ำประปานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ตัวสลายคลอรีน แล้วก็ตัว ทำให้น้ำใสเดี๋ยวผมไปเอาก่อน จะเป็นตัวนี้ นะครับนี่ดูสภาพเก่ามากนะครับ ใช้มานานเลยแต่ว่ายังไม่หมดก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวปรับสภาพน้ำนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ย้อยมาแล้ว ใส่ครับ อันนี้ที่ก็อัตราส่วนก็คือ ครึ่งฝาต่อน้ำ ครึ่งฝานี่ครับยี่สิบนี่ก็คือ เอ่อขนาดตู้นะครับ ตู้ยี่สิบก็ครึ่งฝานะครับตู้ยี่สิบสี่ก็หนึ่งฝานะครับตู้สามสิบหก สองฝาแล้วก็ตู้สี่สิบแปดเนี่ยสามฝานะครับนี่ขนาดตู้ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้นิดเดียวนะครับ ใช้ในใช้นิดเดียว สองสามหยดก็น่าจะได้อยู่แต่ก็ ใส่น้ำยาสลายคลอรีน น้ำยาสลายคลอรีนใส่เข้าไปครับ แล้วเราก็ ใส่ ตัวปรับสภาพน้ำ สักสองสามหยด ไม่งั้นมันจะสีน้ำเงินเกินไปครับ งั้นก็จะ อุ้ยเยอะเกินไป ไม่งั้นมันก็จะสีน้ำเงินเกินไปเดี๋ยวเรา มาดูปลาดีกว่าที่ปลาที่ผมซื้อมา นี่นะครับ ตัวแรกนะครับนี่ ตัวนี้สีขาวนะครับ สีขาวแล้วก็ ขอบครีบเป็นสีแดงนะครับส่วนด้านในนี้จะออกสีเงินสะท้อนแสงนะครับ อ่าตัวที่สอง นะครับตัวละสี่สิบบาทนะครับผมซื้อมา นี่มันน้ำมันแตะเยอะเกินไปมันก็เลยมัวๆหน่อย ใส่ ตัวน้ำยาปรับสภาพน้ำเยอะเกินไป อันนี้ก็ นี่เออชัดกว่าเยอะเลย นี่ สีเงินเงินเขียวๆครับหางแดงเหมือนกันมีสีน้ำเงิน สีเงินด้วยสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีเขียวๆนี่ครับ ส่วนตัวนี้สีส้มนะครับนี่เขาใส่น้ำยาน้ำหมักมานะ มันก็เลยเหลือง น้ำสีเหลืองแต่นี่สีแดงนะครับสีแดงออกส้มๆตัวนี้สีอาจจะเยอะไปหน่อยหลายสีเลย ตัวละสี่สิบบาทนะครับจริงๆอะมากัดนะครับที่นั่นนะเริ่มตัวที่เริ่มที่ราคาสิบบาทนะครับปลากัดจีนปลากัดหม้อ สิบบาทแล้วก็ที่แพงหน่อยก็เป็นพวกปลากัดยักษ์นะครับปลากัดยักษ์ก็จะเริ่มต้นที่ตัวละแปดสิบบาทนะครับจนถึงราคาหลักพันนะครับ ส่วนพวกปลากัดหม้อปลากัดแฟนซีธรรมดาสวยงามปกติก็ เริ่มต้นที่สามสิบบาทมีตัวเมีย ตัวเมียของเรานะครับมีตัวเดียวเลย สาวสวยของเรามีตัวเดียว สีน้ำเงินเข้มนะครับ ขอบครีบส่วนครีบนี่เป็นสีส้ม เดี๋ยวผมรอปรับสภาพน้ำสักสิบห้านาทีเดี๋ยวเราก็เทปล่อยใส่ถุงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาปล่อยน้องลงในโหลดีกว่านะครับโอ้ย ใส่ เราใส่น้ำยาสลายคลอรีน กับน้ำยานี่เยอะเกินไปก็เลยกลายเป็นสีฟ้าไปเลย น้ำยาสภาพน้ำใส่เยอะเกินไปครับ อืม ตัวที่สาม หมัก น้ำหมัก เห็นไหมครับ ไอ ไอขึ้นในถุงนะ เพราะว่าอากาศมันไม่เท่ากันนะ ชึบ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นสาวสวยประจำบ้าน กับสามหนุ่มนะครับ หนึ่งสาวสวยกับสามหนุ่ม เทไต่ชึบ อ้าว ไม่ยอมลง โอเคครับ นี่เป็นไง นี่เป็นไงครับ เดินจตุจักรนะครับ ตลาดปลาวันนี้นะครับผม ตัวนี้ใสสุด น้ำใส ครับ และนี่อาหารปลานะครับผม ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง Like Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ